สวัสดีครับทุกคน ตอนเช้ามืดวันนี้มีเหตุปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่รุนแรงขึ้นนะครับ โดยเฉพาะบริเวณช่องอานม้าและช่องบก อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี
ใช่ค่ะพี่คิว โดยรายงานระบุว่าฝั่งกัมพูชาได้ใช้ทั้งปืนใหญ่ และเครื่องยิงลูกระเบิดโจมตีใส่ฐานปฏิบัติการของทหารไทย ทำให้มีทหารไทยเสียชีวิตหนึ่งนาย และบาดเจ็บอีก 4 นายค่ะ
หลังจากถูกโจมตีฝ่ายไทยก็มีการตอบโต้ตามกฎการปะทะนะครับ มีรายงานว่ากองทัพไทยใช้อากาศยาน ซึ่งหลายแหล่งข่าวระบุว่าเป็น F-16 เข้ายิงโจมตีเป้าหมายทางทหารของกัมพูชา ที่ถูกประเมินว่าเป็นแหล่งสนับสนุนอาวุธ และเป็นภัยคุกคามในระยะไกล
ส่วนสาเหตุการปะทะครั้งนี้มาจากหลายปัจจัยค่ะ 1 คือความขัดแย้งเรื่องพื้นที่พิพาทตามแนวชายแดนที่เรื้อรังมานาน 2 คือทั้งสองฝ่ายกล่าวหากันว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิง โดยเฉพาะกรณีทหารไทยบาดเจ็บจากทุ่นระเบิด ซึ่งไทยระบุกัมพูชาวางใหม่ และ 3 คือ ต่างฝ่ายต่างกล่าวว่าฝ่ายตรงข้ามเปิดฉากยิงก่อน ทำให้สถานการณ์ลุกลามค่ะ
ตอนนี้กองทัพไทยมีมาตรการเร่งด่วน ทั้งการตอบโต้เพื่อยับยั้งภัยคุกคาม และการอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยง ให้ออกไปสู่จุดปลอดภัย เพื่อป้องกันความสูญเสียเพิ่มเติมครับ
สถานการณ์ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ หากมีความคืบหน้าจะรีบอัปเดตทันที ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยนะคะ